สวัสดีครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Elden Ring ดี แอล ซี ด้วยนะครับผม <laughs> วันนี้น่าจะเล่นจบแล้วนะครับผมแต่ว่าผมก็ยังไม่แน่ใจว่าผมจะตัดเสร็จเมื่อไหร่นะจ๊ะตอนนี้ดู อี พี สาม ไปก่อนแล้วกันนะครับก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe พี่ด้วยนะครับผมไปรับชมคลิปกันได้เลยไปได้โอ้
ลองดูแล้วกัน โอ้ยเหี้ยลืมลืม เอานี่แล้วกัน เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 โอ้มีสองทีด้วยเฮีย โอ้ย อุ้ยเฮีย โอ้โหโอ้โห กี่ทีละพี่ โอ้โห อันนี้ต้องโดดยังไงวะมันเป็นแนวขวางอะ ไม่ต้องโดด ต้องกิ้งยังไงไม่โดด ไอ้เหี้ย เกือบแล้วเห็นแววอยู่นะเห็นแววเห็นแววเห็นแวว ถือว่ามีแวว <laughs> แล้วก็ไอ้นี่ดีกว่า เป็นอย่างนี้น่าจะดูดีกว่า ผมมองไม่เห็นผมมองไม่เห็น อุ๊ยอุ๊ย โอ้ โดนกูทุกดอกเลยเวท โอ้ โอ้ ผมเติมเลือดนิดนึงดิ โอ้ยหลบไม่ทัน โอ้โห ดาบนี้ไม่มีแววเลยครับ น่าจะต้องลุมฟันระยะใกล้ไป เพราะว่าตัวยอผมทำให้ละ ยอส ยอส ยอสใช่ไหมเออ มายอ ยอสคุง เฮ้ย เกินไปเปล่า เกินไปหรือเกินไปหรือเปล่า อย่าอย่าอย่ายอดยอดยอดเพื่อนหน่อยเพื่อน ทำไมผมโดนฟันด้วยวะ ทั้งที่ตายอดไม่อยู่ใกล้สุดแต่ทำไมผมโดนฟัน ทำไมยังไม่ล้มสักที อ้าว คือจัดเลย ใช้เวทแหละ ผมว่าผมใช้เวทถูกละ <laughs> ถ้าเวทระเบิดนี่มันจะเป็นยังไง <laughs> ถือกระทาเลยละกัน <laughs> ถือกระทาเลยละกัน โอ้โห มาตั้งแต่ต้นเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาดิ โอ้โหรถวบๆเลยอะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตายเพื่อนอย่าเพิ่งตาย โอ้โห ผมตายนะเพื่อนยศ ไอ้สัตว์ กูหลบได้ไงเนี่ย โอ้ยโอ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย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 อะไรอ่ะ มันคืออะไร มันคืออะไรอะเมื่อกี้น่ากลัวมาก ฮะ อุ้ย อุ้ย ตายแหมอย่างงี้ แลกเลยแลกเลยแลกเลยเออไม่น่าแลกเลยใจร้อนเกิน โอ้ยผมไม่ไม่น่าแลกเลย มันปล่อยอะไรไอ้เหี้ยพระจันทร์ปล่อยลงพื้น ปัดประเด็นคือหลบได้ยังไงก่อนผมงงมากเลย ผมตกใจผมเลยกระโดดมันปล่อยลงพื้นผมก็เลยกระโดดไอ้เหี้ยไม่คิดว่าหลบได้จริง ไม่ละกิ้งหลบได้ด้วยอ่ะ หรือว่ามันมีระยะวะ ผมว่ามันต้องมีระยะของมันเว้ย โอ้แม่ง ไม่ยากไม่ยากไม่ยากเลยไม่ยากเลย ไม่ยากเหี้ยตายสี่อารมณ์แล้ว <laughs> ไม่ยากเลย รอสู้เขาเพื่อน เออสวยยอด มันเรียนรู้ปะเนี่ยมันเรียนรู้ที่จะสู้กับผมด้วย เฮ้ยโอ้โหโดนทุกทีเลยรอบเนี้ย ไอ้ท่านี้แม่งผมโดนตลอดเลยอ่ะ โอ้เออเออไม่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 ยอดใจเย็น ยอดเพื่อนสู้ มีระยะมันมีระยะผมจำได้มันมีระยะ อ่า มันมีระยะ ไม่คิดว่าจะสู้ได้เหมือนกันแต่ว่าได้ได้ผมว่าได้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ย อ้ากินยา กินยาพอดีเลย กินยาพอดีเลยอ่ะ ชนะแน่ชนะแน่ ผมรู้เลยว่าผมชนะแน่มันมาชนะอยู่แล้วล่ะ อยากได้คาถาใหม่มากเลยอ่ะมันที่นี่ไม่มีใครใช้คาถาเลยอ่ะ โอ้โห ถ้าผมชนะเจ๊นี่ผมจะได้ดาบคู่เจ๊ป่ะดาบคู่เจ๊ไม่โคตรเท่เลยว่ะ ให้ตายแต่เจ๊ ดาบคู่เจ๊นี่แม่งอย่างเท่ อุ้ยโดนอีกแล้ว โอ้โหยอดนี่คือตัว summon ที่ผมคิดว่าดีที่สุดถ้าเป็นสายแท้งเลยอะ ถ้าสายแท้งนะผมว่ายอดดีมากเลยอะเพราะว่ายอดทำได้ทุกอย่างเลยอะ โอ้ผมหลบได้เฉยเลย นี่คือถือว่าฟุกจัด โอ้ โห บางทีก็คิดในใจว่านี่เราเก่งขนาดเราหลบได้ทุกนัดเลยเหรอเนี่ยอะไรเงี้ย วาย โอ้เกือบไปเหมือนกัน โอ้ยโอ้ย ย้อนอย่าเพิ่งตายเพื่อนย้อนอย่าเพิ่งตาย เฮ้ย โอ้ยโอ้ลืมกินเลือดอ้าว อ้าว มันต้องหลบอย่างนี้เออไม่ทัน เจ๊แกแม่งเลือดเหลือนิดเดียวตลอดเลย มันต้องหลบแบบอย่างนี้อย่างนี้เออ อย่างนี้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ยอมออกซัมมอนไม่ยอมออกเอาให้เพื่อน โอ้ เออเอาอีกแล้วเอากูอีกแล้ว เอ้ย เอ้ย โอ้โห ไม่ชอบให้ทานยาสินะ โอ้โห ไม่ชอบให้กินยาด้วยด้วย โอ้ โดนอีก โอ้ย ผมเห็นวิถีมันนะแต่ผมทำอะไรไม่ได้อะ เฮ้ย อย่าเข้ามาใกล้ อย่าเข้ามาใกล้ เออ อย่าเข้ามาใกล้ อย่าเข้ามาใกล้ อย่า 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 โอ้ย มีเฟสสองไหมเนี่ย โอเค อ๋อ โอ้ โอ้ โห แม่งเอ้ย อ่า โอ้โห แม่งเอ้ย ขอบคุณมากยอส โอ้โห ผมบอกเลยถ้าผมไม่มียอสผมสู้ยากนะ ยอสแม่งแบบทั้งแท้งทั้งเร็วทั้งหลบได้ทั้งอะไรได้ โอ้โห โอ้โห สาย summon ถูกใจตัวนี้อ่ะ ผมบอกแค่นี้แหละ ผมไม่รู้ว่าตัวข้างหลังมันจะมีอะไรดีกว่ายอสไหม แต่ว่าผมบอกเลยเลยว่า โอ้โห ยอสนี่แม่ง the best ขอไปดูก่อนได้ไหมว่า ว่าของที่ผมได้มันเนี่ย ดีขนาดไหนนะ ผมสู้กับบอสสิงโต ผมเอาไอ้นั่นมา ไอ้อะไรนะ อะไรวะ ที่เรียกว่าอะไรวะ มันคือเหยียบน้ำแข็งอะไรสักอย่าง อินบอสมันใช้แล้วเท่ดิ อ่า อุ้ยดวงจันทร์สองอันกับ เอ้ย เลือกไม่ถูกเลย แต่ดวงจันทร์แม่งต้องได้ แต่ว่าเขา ไม่เป็นไร new game อีกทีแล้วค่อยใช้แล้วกันนะดวงจันทร์เนี่ย ใช่ไหม new game ก็น่าจะไม่เท่าไหร่ อีที่อยากได้อะคือดาบ มีชุดเปล่า มีชุดเปล่า ชุดขายไหม ไม่มีชุดขายเหรอ ไม่มีชุดขายเหรอ อุ๊ย นี่ไง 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 ใช่ไหม นี่มีชุดขายด้วยทุกคน เอ้ย ชุดขายด้วยอ๋อลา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  ดีใจจังเลย มีชุดขายด้วย ผมไม่คิดว่าเขาจะมีชุดขายด้วยนะเนี่ย โอ้ อันนี้เหรอ เขาใส่ถุงมือเหรอ เรลา เรลาน่าเขาใส่ถุงมือเหรอ แล้วก็อะไรกัน รองเท้าเรลาน่า นี่นี่นี่รองเท้าเรลาน่า ว้าว เท่จังเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ทุกคนดูกันแล้วกันนะ เอ้ยให้ทุกคนดูกันแล้วกันนะ โอเค โอ้ย โห แล้วเป็นแบบมัดเปียข้างหลัง ว้าว เท่ระเบิดเติดเตง ขอดูชุด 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 อยากได้ทั้งชุดเลยอะ ว้าว Amazing ถุงมือไม่เอานะ ถุงมือดูโง่มาก โอ้โห เฮ้ย แต่ไม่ได้กิ้งอ้วนนะทุกคนดูดิ เฮ้ย นี่คือถือว่ายังไม่ได้กิ้งอ้วนเลยนะ แล้วก็ดาบนาง ดาบคู่ ใช่ไหม เป็นดาบคู่ อ๋อ นี่ไง เห็นละ เห็นละ ตกใจนึกว่า เป็นดาบคู่ในนั้น แต่ว่าออกมาไม่เป็นดาบคู่ตลกกันนะ ขออนุญาตเลย ขออนุญาตบวกสิบนะครับ อันนี้มีหนึ่ง สอง เฮ้ย มีหมดเลยเหรอ อ๋อ ไปเก็บได้เมื่อกี้ดิ ขออนุญาตบวกสิบเลยนะครับ ยังไงถุงมือก็ต้องเป็นของมาเรเนียเท่านั้น มาเรเนียสุดหัวใจ แต่ว่าเรลาน่าก็เท่เหมือนกัน เฮ้ย เลือกไม่ถูกเลย ทำไมเป็นแต่ผู้หญิงแข็งแกร่งนะ เดี๋ยวลองเล่นดูก่อนว่าแล้วค่อยแล้วค่อยบวกสิบ อ่ะ ผมลองเล่นดูก่อนแล้วค่อยบวกสิบแล้วกัน เมื่อกี้ปราสาท โอเค ลองเล่นดูก่อนแล้วเราเราค่อยมาบวกสิบทีหลังดีกว่า โชว์ก่อนซิไปโชว์ก่อนซิอ้าวผิดผิดที่แล้วเนี่ย เออ <laughs> ความเท่มันอยู่ตรงนี้แหละทุกคนล่ะ ขอดูนะขอดูนะ อื้อหือแค่ชุดก็กินขาดแล้ว โอ้โหแล้วถือดาบ โอ้ my god แล้วใส่ถุงมือมาเลยเนี่ยโคตรเท่ มันใช่ไหมเนี่ย นี่ลองเลยลองเลย โอ้โห เอ๊ะทำไมมันอยู่ได้แป๊บเดียวไง โอ้ย เท่จัดละ แล้วแค่นี้เหรอ แล้วทำอะไรได้อะ อ๋อ กดค้างทุกคน คือถ้า ถ้าไม่กดค้างเนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่ะ กดค้าง อันนี้ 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 แอล หนึ่ง ใช่ไหม เฮ้ย อาร์ หนึ่ง ป่าวะ นี่ ต้องกดค้างไว้ ปึ๊บ ขอเวลาสู้ต้องกดค้างไว้ด้วย ลำบากพอตัวเลยนะพ่อหนุ่ม ตะละบั้มเพลิงแม่งเท่จัดเลย ว้าว ก็ฟันธรรมดา ว้าว เอาเรื่องแล้วเนี่ย